เบอร์ใครเบอร์แปลก ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดต่อจากยืนยาวประกันภัยนะคะ ไม่ทราบว่ากำลังเรียนสายอยู่กับคุณนิรดา นารามนอยู่หรือเปล่าคะ
เรียนสายอยู่ค่ะ
ขออนุญาตแนะนำแพ็กเกจสุตตาประกันภัยนะคะ
อ๋อ
ซึ่งกรมธรรม์ตัวเนี้ยเป็นกรมธรรม์ที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยค่ะ
งั้นก็ได้ค่ะ แต่ว่าประกันนี้ก็ทำครบหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุ เจ็บป่วย โรคร้าย วาตภัย อัคคีภัย เงินออมคือทุกอย่างเลยค่ะ มันจะมีอะไรให้ประกันอีกเหรอคะ ใช่ค่ะ เพราะนี่คือสุตตะ แพ็กเกจประกันชีวิตโลกหน้าค่ะ แพ็กเกจนี้จะรับประกันและคุ้มครองโลกหน้าของคุณในทุกๆชาติทุกๆภพที่คุณยังจะต้องเกิดต่อไปอีก เพียงแค่คุณทำตามเงื่อนไขของเรา 2 ข้อค่ะ ข้อที่ 1 คุณต้องจำธรรมะบทใดก็ได้บทหนึ่งให้ขึ้นใจ หรือจะจำมากกว่านั้นก็ได้ค่ะ อันนั้นก็เป็นสิทธิประโยชน์ของคุณเอง 2. ฟังธรรมะทุกวันค่ะ จะกี่นาทีก็ได้ แล้วแต่คุณแต่อย่างน้อย ขอให้ฟังทุกวันค่ะ เมื่อคุณทำตามครบเงื่อนไข 2 ข้อนี้แล้ว คุณจะได้รับการคุ้มครองในโลกหน้า คือ 1. คุณจะไม่ได้ไปเกิดในภพของสัตว์เดรัจฉาน เปรต อสุรกาย และอบายภูมิค่ะ แต่คุณจะได้รับสิทธิ์ที่จะยังเกิดเป็นมนุษย์หรือในภพเทวดาอยู่ หรือชั้นพรหม 2. ถึงแม้ว่าวันนี้คุณยังรักษาศีลห้าได้ไม่ครบในทุกๆวัน แต่การที่คุณได้ทำตามเงื่อนไข สั่งสมสุตตะหรือธรรมะในทุกๆวัน ข้อนี้จะเป็นเหตุให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นไปทางเจริญไม่มีทางเสื่อม อันนี้พระพุทธเจ้ารับรองการันตีค่ะ แพ็กเกจฟรีคุ้มครองดีแบบนี้ไม่สนใจทำด้วยกันหรอคะ?